สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับรถ PCX 160 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถของเจ้าของช่องนะครับพ่อบ้านใจกล้านะครับ เราเรียกเจ้าของรถมาเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่ในช่องพ่อบ้านใจกล้านะครับ กับเจ้า All New PCX 160 ครับลูกชายคันใหม่ของช่องเรานะครับ
อันนี้ซื้อสดหรือผ่อนครับ
อ๋อคันนี้ก็ผ่อนมานะครับ
ผ่อนประมาณกี่งวดครับคันนี้
คันนี้ก็ผ่อนทั้งหมดนะครับ36งวดนะครับ วางดาวไปที่ 27,000 บาทนะครับ
โอเคครับ แล้วของแต่งมีอะไรบ้างครับ ตอนนี้ที่แต่งไป
ของแต่งก็เป็นของแต่งชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นชิวนะครับ พร้อมกระจกนี้ครับ
โอเคครับ
นะครับแล้วก็เป็นไล่น็อตนะครับ ฝาดิสน้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็อุดกระจกครับ แล้วก็น็อตประกบประกับแฮนด์นะครับ
โอเค
ก็จะมีเป็นน็อตครอบท่อนะครับสองตัวนะครับ แล้วก็มีเป็นครอบปลายครับคาร์บอนนะครับ แล้วก็เป็นน็อตทอง
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คิดยังไงกับตัว PCX 160 ล่ะครับ
คิดยังไงล่ะครับอย่างแรกเลยนะครับ คือแบบกำลังเครื่องยนต์ของเจ้า PCX 160 นะครับ เป็นตัวเลือกที่ผมว่าค่อนข้างเหมาะในการขี่ในตัวเมืองนะครับ ด้วยอัตราเร่งการแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ที่ให้กำลังที่เยอะกว่ารถพวกเวฟธรรมดานะครับ ในการซอกแซกถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ใหญ่ทื่อท้าเหมือนพวก Forza X Max นะครับ
กับการแต่งในอนาคตครับ จะแต่งอะไรบ้าง
ในอนาคตก็อาจจะมีแบบว่าใส่โช้คนะครับ ก็อาจจะทำสี่ล้อเพิ่มด้วยครับ
มีคิดที่จะอัพซีซีอยู่ไหมครับ
ในอนาคตครับมีแผนที่จะอัพซีซีครับในอนาคตจะเป็นเจ้าตัว Ninja 300 ครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกโอเคกับเจ้าตัว 160 อยู่นะครับ กับอัตราเร่งในการขับขี่ครับขี่ในตัวเมืองค่อนข้างขี่สบาย แล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
สุดเท่าไหร่ละครับ
รถ PCX 160 นะครับเดิมๆความเร็วอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับอยู่ประมาณ 120ถึง122 นะครับ แล้วแต่น้ำหนักด้วยนะครับถ้าอยากได้ความเร็วที่มากขึ้นนะครับอาจจะต้องไปไล่เม็ดไล่ชามนะครับ บางเจ้าถ้าชามดีหน่อยนะครับ ก็อาจจะไล่ถึง 140 กว่านะครับ
คือตอนนี้มีคำถามอยากจะถามนะครับ คิดยังไงกับชื่อช่องว่าพ่อบ้านใจกล้าครับ มีแรงบันดาลใจมาจากไหน
ตอนแรกนะครับ ช่องของเราว่าจะเป็นชื่อ PT Channel นะครับ ทีนี้บอกเพื่อนผมไม่ชอบนะครับ บอกว่าเหมือนปั๊มก็เลยเปลี่ยนใหม่ ชื่อที่สองของช่องเราก็เป็น 989 Racing นะครับ เพื่อนผมก็ไม่ชอบอีกนะครับ เพื่อนผมว่าเหมือนเว็บพนันเกินไปครับ <laughs> ผมก็เลยลองทำสติกเกอร์ตัวนี้ดูครับ ผมเห็นว่าคำมันโดนแล้วแบบทำออกมาสวย ก็เลยใช้ชื่อนี้ครับเป็นชื่อของช่อง YouTube เราก็แฟนเพจของเราด้วยนะครับ
แล้วตอนนี้นี่ ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนชื่อยังใช้ชื่อนี้อยู่ครับ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้า Pcx 160 ของเราคันนี้นะครับ ใครอยากให้เราทำอะไร หรือว่าแต่งอะไรกับเจ้าคันนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ของเราได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่องพ่อบ้านใจกล้าของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพ่อบ้านใจกล้าของเราด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ